ที่รวยไวกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันครับ ข้อที่หนึ่งครับ เปลี่ยนสื่อที่คุณเสพ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ทำอะไรก็ตาม ถ้าคุณยังอยู่ในกลุ่มเดิมๆ เสพสื่อแบบเดิมๆ คุณไม่มีทางประสบความสำเร็จครับ เพราะสื่อที่คุณเสพมักเป็นตัวกำหนดทิศทางความสำเร็จของคุณ สื่อที่คุณเสพต้องทำให้คุณเก่งขึ้น รวยขึ้น ฉลาดขึ้น ดังนั้นตอนนี้ถ้าคุณยังไม่รวย คุณต้องเปลี่ยนสื่อที่คุณเสพครับ สอง อดเปรี้ยวไว้กินหวาน เห็นคนอื่นๆเปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนรถ ในขณะที่ยังไม่รวยครับ คุณไม่ต้องทำแบบนั้นครับ ในขณะที่คุณยังไม่รวย อย่าเพิ่งเปลี่ยนรถครับ ในขณะที่คุณยังไม่รวย อย่าเพิ่งซื้อบ้านใหม่ครับ รอให้คุณรวยก่อนนะครับ แล้วค่อยซื้อรถใหม่ ซื้อบ้านใหม่นะครับ นำเงินที่คุณได้นะครับ รายได้ที่คุณมีเนี่ยนะครับ ไปลงคอร์ส เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะดักผลักดันให้คุณไปสู่เส้นทางของการประสบความสำเร็จนะครับ ทักษะการตลาดอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เดี๋ยวหวานคุณได้กินเร็วกว่าคนอื่นแน่นอนครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมทำมาแล้วนะ อันที่สามเลยก็คือคุณดูเส้นทางครับ ที่คุณทำอยู่ว่าคุณเองเนี่ยเข็นครกขึ้นภูเขาถูกลูกอยู่หรือเปล่า งานที่คุณทำกิจกรรมที่คุณสร้างมันต้อง support คุณครับ ไม่ว่าจะยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหน มันต้องทำให้คุณไปถึงเป้าหมายความสำเร็จได้ แต่ถ้าไม่ใช่ให้รีบเปลี่ยนครับ สุดท้ายข้อที่สี่คือ อย่ารอพร้อม ทำเลย เลิกอ้าง เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณรอ เดี๋ยวรอลูกเรียนจบ รอผ่อนรถหมดก่อน ผ่อนบ้านหมดก่อนนะฮะ รอให้ทำงานเสร็จก่อน รอให้เกษียณอายุแน่นอนครับ คุณจะได้รอของจริงนะฮะ แล้วก็จะไม่มีทางได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างนะครับ ในสิ่งที่จะทำให้คุณนั้นไปสู่เส้นทางของการพัฒนาชีวิต แล้วก็ทำธุรกิจให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ ใช้หลักการ สี่ ข้อนี้นะครับ เปลี่ยนสื่อที่เสพ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน เช็คเส้นทางการ